ส่วนที่ญี่ปุ่นนะครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในทางตะวันออกเฉียงเหนืออีกครั้งแต่ว่าเบื้องต้นยังไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตครับ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของญี่ปุ่นรายงานว่าเกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในเบื้องต้นวัดแรงสั่นสะเทือนได้ถึง 6.5 ริกเตอร์ใกล้กับจังหวัดฟุกุชิมะทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศเมื่อเวลา 3:54 น.ตามเวลาท้องถิ่นหรือเวลาประมาณ 1:54 น.ตามเวลาในประเทศไทย อย่างไรก็ตามไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมทั้งไม่มีคำเตือนภัยเกี่ยวกับคลื่นยักษ์สึนามิแต่แผ่นดินไหวทำให้รู้สึกได้ในกรุงโตเกียว ขณะที่บริษัทโตเกียวอิเล็กทริกพาวเวอร์หรือว่าเทปโก้ผู้ดำเนินการด้านโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เปิดเผยว่ามีการเฝ้าระวังแผ่นดินไหวนอกชายฝั่งจังหวัดฟุกุชิมะและยังไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆเกิดขึ้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิ ทางนี้เหตุแผ่นดินไหวรุนแรงระดับ 9 ริกเตอร์และคลื่นยักษ์สึนามิเมื่อวันที่ 11 มีนาคมในญี่ปุ่นที่ผ่านมาส่งผลให้ระบบหล่อเย็นของเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ในโรงไฟฟ้าดังกล่าวไม่ทำงานจนนำไปสู่วิกฤตพลังงานในประเทศ เหตุแผ่นดินไหวและคลื่นยักษ์สึนามิในครั้งนั้นยังทำให้มีผู้เสียชีวิตหรือว่าสูญหายรวมกัน 23,000 คน อย่างไรก็ตามครับแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นนั้นถือเป็นเรื่องปกติและ20%ของการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในระดับ 6 ริกเตอร์ขึ้นไปในทั่วโลกจะเกิดขึ้นที่ญี่ปุ่นครับ